สวัสดีค่ะ พี่ซึงฮุนหัวใจ Blackpink เผยความในใจสุดซึ้ง แต่ LISA บอกไม่ได้อยากสนิทด้วยแล้ว คลิปนี้แอดเอาโมเมนต์น่ารักน่ารักปนฮาหน่อยๆแอบซึ้งไม่น้อยของพี่ซึงฮุนแห่งวง Winner ของสาว Blackpink มาให้ได้รับชมกันค่ะ เริ่มจากน้อง LISA นะคะ ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการพี่ซึงฮุนค่ะ เป็น EP แรกของช่องใหม่พี่ฮุน เปิด EP แรกมานะคะสองพี่น้องก็หยุมหัวกันเลยค่ะศีลเสมอกันจริงๆ จะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะ จากคลิปคือตลกมากนะคะ พี่ฮุนบอกน้องเอาเครดิตที่ถ่ายไปหมดเลย feel แบบมีแต่คนสนใจน้องตัดภาพไปที่น้อง LISA พี่เขาบอกอะไรเหรอคะ หนูแย่งซีนเหรอคะ หนูไม่น่ารู้จักกับพี่เขาเลยจริงๆค่ะ ย้ำคำของ LISA ถึงพี่ฮุนคงสนิทด้วยไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ยอย่างจี้ค่ะ LISA ลูกหนูก็เป็นซะอย่างนี้อีก10 ปีไม่มีคน ship ด้วยแล้วลูก ต่อมาพี่ซึงฮุนค่ะได้เผยความในใจถึงสาวๆ Blackpink ใน V Live ด้วยค่ะ โดยเขาบอกว่าเหล่าเพื่อนๆ Blackpink ตอนนั้นที่พวกผมเป็นเด็กฝึกหัด พวกเธอก็เป็นเด็กฝึกหัด พอพวกผมเดบิวต์พวกเธอก็เดบิวต์แบบว่าได้บรรลุความฝันไปด้วยกัน แล้วพวกเธอก็ได้กลายเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ เวลาได้ดูการแสดงบนเวทีของพวกเธอ แม้ผมจะไม่ได้เป็นคนเลี้ยงดูมา แต่ก็ปลื้มปิติและภูมิใจ ผมรู้สึกดีใจมากๆครับกับการได้ดู stage เพราะได้ดูการเติบโตของพวกเธอมาก็ปลื้มปิติ และรู้สึกถึงความภาคภูมิใจ เอาเป็นว่ารู้สึกในหลายๆเรื่องเลย รวมไปถึงเหล่าเพื่อนๆไอคอนก็ด้วย ถ้าได้ดูคอนเสิร์ตของพวกเขาก็จะมีความรู้สึกแบบเดียวกันค่ะ แล้วมีคนเม้นว่าอยากได้คอน YG พี่ฮุนตอบว่าอยากได้คอน YG เหรอ ไม่มีแผนในเร็วๆนี้นะ ดับฝันแฟนๆไปเลยนะคะ กับคำตอบนี้ของพี่ฮุน ซึ่งในคอนเสิร์ตของสาวๆนะคะ พี่ฮุนก็มาให้กำลังใจน้องๆด้วยค่ะ แล้วก็มีความวินพิงมากค่ะ มาเชียร์คอนน้องสาวไม่พอ พี่ฮุนเขาชัดเรื่องชุดมาก เดรสโค้ทดำชมพู บงพร้อม กู๊ดพร้อม ไหนจะเครื่องหัวไฟกระพริบอีก ตำแหน่งพี่ชายคนโปรดตลอดกาลนี้พี่ขอจองนะน้องนะ มีถ่ายรูปกับสาวๆหลังเวทียังไม่พอถ่ายรูปคุณแม่ของ LISA ที่คอนเสิร์ตอีกด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือความน่ารักของพี่ฮุนและสาวๆ Blackpink ที่แอดเอามาให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ